พื้นที่รอบๆนะครับ ก็จะปลูกไม้ป่าไม้ผลผสมผสานนะครับ มีทั้งนาข้าวมีทั้ง ต้นไม้ป่าต้นไม้ผล ไม้ เกือบทุกอย่างแหละครับ ตอนนี้ก็พลังผลผลิตก็กำลังเริ่มมีอยู่นะครับ ข้าวก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับ อ่า แค่ปรับนาให้ ปรับคันนาให้กว้างขึ้นนะครับเราก็ปลูก ปรับนารอบนาก็สี่เมตรนะครับ คันซอยแบบนี้เขาเรียกคันซอยนะครับ คันซอยก็สองเมตรนะครับ โดยโดยการปลูกเราจะปลูก ปลูก ปลูก ข้างข้างใดข้างหนึ่งนะครับโดยเราจะจงเนื้อที่ เอาไว้เนื้อที่นะครับเอาไว้ให้เราเดินได้ดูแล ผมก็ลองปลูก ตัวนี้เป็นทุเรียนนะครับ ก็ลองปลูกดู ก็มีอย่างละต้นสองต้นนะครับ มีมะพร้าวมีละมุดนะครับ คันซอยคันนี้ก็ สองเมตรนะครับความกว้างนะครับ ผมจะมีละมุดนะครับปลูก มีทุเรียนนะครับก็ปลูกลองดู ก็มีทั้ง สลับกันไปมะพร้าวจุดโน้นก็มะพร้าว แล้วก็จะมี ลำไยคิดสตันก็ลองเอาปลูกดูนะครับปลูกดู ฝั่งนี้ทำใหม่นะทำที่หลังนะนะครับ ส่วนฝั่งโน้นจะปลูกก่อนดูต้นต้น ต้นจะใหญ่กว่าต้นจะ กอจะมีนะครับมีกอมีอะไรแล้ว ถ้ามันเป็นปลูกแปลงแปลงนั้นจะปลูกก่อนนะครับส่วนข้าวก็ยังสวยนะครับสวยเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหมากเขาเรียกว่าใส่ปุ๋ยออกรวงเอารวงยังไม่ได้ใส่ แต่ว่าปุ๋ย ปุ๋ยที่ใส่แต่กอก็ ก็ แค่มาใส่ตรงไหนที่ไม่ไม่สวยนะครับมันไม่เขียวนะครับก็มาใส่นะครับ ดูครับ โซนโน้นโซนโน้นก็ โซนทางโน้นก็จะ ดูว่าจะมีมีกล้วย มะพร้าวสลับกันไปนะครับก็ทำเหมือนกันนะครับกับแปลงนี้ แต่ฝั่งโน้นจะ โตกว่านะครับ ฝั่งโน้นจะมีเผือกนะครับพืชกินหัวนะครับส่วนฝั่งนี้ไม่ได้ปลูกนะครับ ก็เราปลูกทีหลังก็ได้โดย โดยการปลูกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะ ถ้าเรามีเนื้อที่นะครับ สี่ไร่อย่างนี้นะครับ เราก็แบ่งทำก่อนสักสองไร่เหมือนผมนะครับ แบ่งทำก่อนสักสองไร่นะครับ อ่าการทำไม่ได้ทำ ปลูก ทั้งในแปลงนานะครับแค่ปลูกในคันนาแค่นั้นนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสองไร่แล้วก็เราทำทำสองไร่ก่อนครับแบ่ง แปลงนาตรงจุดนี้ก็ประมาณเกือบสี่ไร่นะฮะ เราก็แบ่งเป็นสองไร่ก่อนนะครับแบ่งเป็นสองไร่เราก็ปลูกปลูกไปเลยครับปลูก กล้วยครับ กล้วยครับมันอ่าเขาเรียกว่าไปขอเพื่อนบ้านมานะครับ ขอเพื่อนบ้านมาเราอยากได้กล้วยอะไรกล้วย อะไรก็ปลูกนะครับ กล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมทองอะไรเราก็หามานะครับ ปลูกนะครับขอมาคนละต้นสองต้น ปลูกกลางคืนก็มีนะครับผมนะ นะเพื่อนนะ ผมมาปลูกกลางคืนก็มีอ่ากลางคืนยังไง บางครั้งผมผมไอมาตอนค่ำเลิกงานอย่างนี้นะ อ่าขอเลิกมาบ่ายสามเงี้ยเราก็ เอากล้วยมาปลูกด้วยมันปลูกไม่เสร็จแล้วก็ สองทุ่มกลับเงี้ยนะครับก็ปลูก การปลูกของผมก็วิธีการปลูกก็ หาเราก็อันดับแรกเราก็วางแผนไว้ก่อนดึงเชือกดึงเชือกดึงอะไรก็ได้นะครับปักหลักไว้นะครับเราจะ ปลูกห่างกันเท่าไหร่นะครับผมก็ห่างกันห้าเมตรนะครับ ส่วนระหว่างห้าเมตรอ่าเราก็จะมีอะไรเสริมเราก็คิดเอานะครับออกแบบเอาแต่ผมจะเอากล้วยมาลง เอากล้วยเข้ามาปลูกก่อนนะครับกล้วยปลูกก่อนนะครับ แล้วก็ดึงเชือกแล้วก็ ปักหลักไว้นะฮะ วันไหนเราพร้อมเราเอามาเราก็เอากล้วยมาเลยมาขุดปลูกเลย อ่าสมมติว่าวันนี้เราปลูกสักสิบต้นนะ เราก็ ปลูกเสร็จแล้วก็ตักน้ำนะฮะตักน้ำในสระโดยผมจะมีสระอยู่นะครับมีสระ ไม่มีระบบน้ำแบบต้องใช้ไฟใช้ปั๊มน้ำนะครับโดยเราใช้มือนี่แหละ ครุนะฮะ หิ้วตักตักรถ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 ครั้งเดียวนะครับเพื่อนนะ รถครั้งเดียวแหละนะครับ รถครั้งเดียวให้รากเขาติดกับดินนะ อ่าได้สิบต้นแล้วใช่ไหม ได้สิบต้นอ่าวันหลังก็มาอีกสิบต้นนะปลูกไปเรื่อยนะครับ วันหยุดวันอะไรก็มานะครับ อ่าปลูก นับแรกเราก็ปลูกสัก สมมติว่าเรามีผมจะมี ขั้นคูนา แบ่งทำเป็นมีสามคูนาก่อนเนาะครั้งแรกนะ เราก็จะปลูก แถวเดียวก่อนนะครับปลูกปลูกให้ ทีนี้เราก็รอรอดูอีกสัก ให้เขาติดรากนะฮะ ติดรากติดรากแล้วรู้ว่า ว่ารอดแล้วไม่ต้องมารดน้ำแล้ว เราก็เริ่มปลูกใหม่อีกนะครับเพื่อนนะผมจะทำอย่างนี้นะครับเริ่มปลูกใหม่คือก็หาหาคอนะครับ หาคอ เพื่อนบ้านนะครับที่เขามี นะครับ ตรงไหนขุดมาเลยนะครับ ก็ปลูกอีกแถวหนึ่งยังทำอย่างนี้นะครับรดน้ำเสร็จก็เอาไว้เขาติดรากก่อนสักสี่ห้าวันเนี่ย แล้วก็มาทำอีกปลูกอีก ในคันนาต่อไปนะครับผมจะทำอย่างนี้นะครับเหมือนนะ ติดสลับเปลี่ยนกันงี้แหละในการปลูกต้นไม้ของผม แต่ปลูกทุกอย่างผมจะปลูกแล้วผมจะรดน้ำเลย บางต้นรดน้ำครั้งเดียวนะครับบางต้น สมมติว่าต้นละมุดต้นมะม่วงเนี่ยเราก็ต้อง มาดูแลอีกว่ารดต้องรดน้ำสักสองครั้งสามครั้งเนี่ยนะครับ อ่าการปลูกนะครับ อ่าการปลูกผมจะเลือกปลูก อ่าเริ่มเข้าเดือนเดือนเดือนหกนะครับเดือนที่เริ่มมีฝนนะครับ เพราะเราต้อง จัดระเบียบ อ่าวางแผนนะครับ พอเดือนหกนี้นะครับ เดือนหกนี้ยังไงฝนก็ต้องมาอย่างนี้นะครับเราปลูกรอฝนนะครับ ถึงจะรดน้ำเราก็จะจะรดไม่มากนะครับ ถึง ฤดูฝนเราก็สบายนะครับผมก็รดถ้าเดือนปีอ่าถ้า ถ้านานไม่มีฝนก็เราก็มาลำบากหน่อยแล้วก็เที่ยวมารดรดรดรอฝนนะครับเพื่อนนะ ง่ายๆอ่ะทีนี้ที่ว่าแบ่ง แบ่งทำเป็นสองไร่ก่อนนี่นะครับ อ่าทีนี้ อ่าสองไร่นี้เราก็เริ่มฝนเริ่มตกนะครับเพื่อนนะ ฝนเริ่มตกแล้วครั้งหนึ่งนี้ เราก็เริ่มเลือกต้นไม้ที่เราวางแผนไว้นะว่าเราเอาอะไรลงมั่งมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะเอามาลงเป็นจุดว่าห่างกันเท่าไรนะครับ อ่าประมาณสอง ต้นกล้วยเราก็มาใส่ต้นมะพร้าวหนึ่งต้น เว้นกันอีกสองต้นกล้วยใส่มะพร้าวอีกสองต้นสังเกตดูนะครับผมจะทำแบบนั้นนะครับ นั่นต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าว เว้นอีกสองต้นกล้วยแล้วก็มีต้นมะพร้าว นะครับเพื่อนนะเอาไว้นะ มะพร้าวสองสามก็จะเอาไม้ผลอ่า เว้นจากมะพร้าวอีกกล้วยต้นกล้วยหนึ่งอ่าหนึ่งต้นก็เราใช้ละมุดอ่า ทำงี้ครับละมุดหรือว่าอ่า มะม่วงครับสลับกันไปอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ แต่ว่า หลังปลูกเสร็จ เราก็รดน้ำก่อนนะครับหิ้วรดเราปลูก ครั้งละสี่ห้าต้นเงี้ยนะครับเราปลูกนะครับ เราก็รดน้ำให้รากเขาติดนะครับ อ่าสองสามวันก็มาอีกนะครับ ก็ว่ารอดแล้วถ้าเราปลูกเยอะเกินไปนะครับผมกลัวว่า ผมเองนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาผมต้อง คือปลูกแล้วต้องรอดก่อนผมถึงจะลงมือปลูกต้นอ่าต้นใหม่ต่อไปนะครับผมจะทำอย่างนั้นนะครับ คือปลูกให้รอดก่อนรอดแบบไหนรอดว่าเขาติดรากก่อนนะครับ ก็ประมาณ สามสี่ วันนะครับเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่เหี่ยวไม่อะไรนะครับ ถ้าฝนไม่มาเร็วเราก็ลดลดรอนะครับ สาเหตุที่ต้อง ดูให้เขาติดรากก่อนเพราะบางครั้งถ้าฝนไม่มาเร็วนะครับเราก็ต้องมาดูแลเขาอีกนะครับนะครับเพื่อนนะ ทีนี้ถ้ารู้สึกว่าเขาติดรากหรือเผอิญว่า ตอนเราปลูกนี่ฝนมาเร็วเราก็แทบจะไม่ได้รดน้ำเลยนะครั้งที่สองครับเราก็เริ่มปลูกต้นต้นต่อไปอีกนะครับ นะครับสลับเปลี่ยนกันวางแผนนะครับบางแบบนั้นแหละ อ่าถ้า อ่าการปลูกไม้ป่าไม้ผลเป็นยังไงนะครับการปลูกไม้ป่าไม้ผลนะครับ ไม้ป่านะครับส่วนอรอบนอกนะครับผมจะมีไม้ป่าผสมด้วยนะครับรอบนอก ผมจะปลูกไม้ป่าผสมไปด้วย รอบบริเวณ แปลงนาผมจะมีไม้ป่าผสมไม้ผลด้วย แต่กลางนาผมจะเน้นแต่ไม้ผลนะครับไม้ผลกล้วยก็มีเหมือนเดิมมะพร้าวก็มีเหมือนเดิม แต่ไม้ป่าจะไม่มีนะครับไม้ป่าจะอยู่โซนนอกนะครับ คละเคล้ากันไปกับไม้ผลนะครับนะนะครับ ไม้ป่าจะอยู่โซนนอกนะครับ อ่าทีนี้ เราทำมาอ่าหนึ่งปีผลผลิตอ่าต้นไม้ต้นมะม่วงมะพร้าวอะไรก็ เริ่ม ออกยอดออกรากเริ่มมีความสวยงามเขียวเราก็มีการใส่ปุ๋ยใส่เวลาฝนตกก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับ นะครับ ตอนปลูกบางครั้ง ต้นไม้บางต้นนะครับ ผมแทบจะไม่ได้มีปุ๋ยคอกอะไรเลยนะครับขุดปลูกไปเลยนะครับ เรามาดูแลทีหลังก็ได้ หรือบางต้นนะครับ ไม้ป่านี้ไม่ได้ใช้ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใช้แต่ไม้ผลก็ มีเอา เขาเรียกว่าปุ๋ยคอกนะครับมาคลุกเคล้าด้วยนะครับต้นละ หนึ่งถ้วยใหญ่นะครับก็คลุกเคล้านะครับไปด้วยนะครับ เพื่ออยากให้เขาโตเร็วนะครับทำไงก็ได้ หรือบางต้นก็ยังยังไม่ได้คลุกเคล้าเลยปลูกเลยขุดปลูกเลยบางครั้งก็รีบเนาะ ทีนี้เราปลูกได้ เราปลูกได้อ่า หนึ่งปีนะครับปีต่อไปนะครับปีต่อไป ต้นกล้วยนะครับอ่าต้นกล้วยนี่ก็มีการออกลูกนะครับ ออกกอออกแม่แพร่ลูกนะครับว่านะ เป็นกอเป็นเงี้ยนะครับต้นหนึ่งก็มีสัก สี่ห้าลูกออกมานี้ ทีนี้เราก็ได้ต้นกล้วยแล้วนะครับ เอาไว้สำหรับเราจะคิดจะทำแปลงต่อไปอย่างเช่นแปลงทางนี้นะครับ แปลงโซนนี้นะครับ ทางนี้ก็ ผมก็ทำอีกนะครับทำเหมือนกันอีกนะครับโดยเราไม่ต้องซื้ออ่า ต้นกล้วยไม่ต้องซื้อเลยนะครับ เขาก็ขุดจากแปลงเก่าเรานี่แหละ ขุดเอาลูกนะมาปลูกต่ออีกนะเพื่อนนะนะ อ่าที่เราซื้อนะครับผมก็ซื้อแต่กี่ต้นพันธุ์ต้นไม้มะพร้าวอะไรแบบนี้นะครับซื้อมานะครับ เพราะเพราะว่าถ้าเราจะเอาไว้ อ่าเราเอาไว้ ตอนกิ่งนี้เราก็ยังไม่เก่งยังไม่รู้เรื่องการตอนเรายังไม่ชำนาญการทั้งนั้นนะเราก็ปลูกไว้ก่อน อ่าแต่การปลูกของผมนะนะครับ เราก็ปลูกอย่างละต้นสองต้นนะครับสมมุติว่า อ่าต้นที่เขาได้ผลผลิตแล้วอย่างเช่นละมุดนี่นะครับ เวลาโตขึ้นเราเราอยากขยายพันธุ์นะครับเราค่อยมาฝึกหัดในการตอนนะครับ แล้วก็ไป ลงปลูกจุดไหนที่เราเว้นวรรคไว้นะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องซื้อนะครับเราก็จะได้ พันธุ์ของเราเองนะครับ ทำอย่างนั้นนะครับ นี่ถ้าเรา เราใจร้อนนะ เราใจร้อนเราคิดว่าเราพอหาได้ซื้อได้ เราก็ซื้อมาปลูกให้เต็มไปเลยนะ ไม่ต้องรอว่าว่าต้องมาขยายพันธุ์เอง ขยายแต่พันธุ์กล้วยก็พอนะครับผมนะผมคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้นะตลาดต้นไม้ ผมว่าก็ไม่ราคาไม่มีไม่แพงเท่าไหร่นะครับพอหาซื้อได้นะครับ มา ต้นสองอย่างละต้นสองต้นนะครับ ครับเราก็มาปลูกไปนะครับเพื่อนๆนะ อ่าทีนี้ ก็รอดูอีกนะครับ อ่าต้นไหนต้น อ่าต้นไม้ผลต้นไหนที่ได้ผลผลิตก่อนนะครับ อ่า ส่วนมากเดี๋ยวนี้นะครับเขามีในการต่อยอด ไม้ผลผลไม้จะมีมีการต่อยอดนะครับ ต่อยอดก็เป็นการดีครับเพราะว่า เขาจะให้ผลผลิตเร็วอย่างเช่น แปลงนั้นนะมะม่วง ม่วงปลูกปีเดียวก็มีผลแล้วนะครับเพื่อนๆนะ อ่า มีผลกินได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่ซีเรียสนะครับในเรื่อง อ่าที่ว่ากลัวต้นจะไม่โตอ่า บางท่านใน บางท่านบางอาจารย์ก็ถ้าอยากถ้าอยากให้ต้นไม้โตเร็วเราก็ อ่าเราก็เวลามีดอกมีผลเราก็เด็ดออกบ้างนะครับเหลือเล็กน้อยนะแต่ปีนี้นะผมไม่ได้เด็ดเลยนะ ผมอยากลองดูว่ามันจะมีผลไหม ก็รู้สึกว่าผล อ่าเขาออกลูกทุกต้นเลยผมปลูกสามสี่ห้าหกต้นนะมะม่วงนะครับ ได้กินปีเดียวได้กินเลยนะครับเพื่อนนะ ได้ปีเดียวได้กินเลยครับ โตประมาณ อ่า สูงกว่าเอ่อสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ แปดสิบเซนงี้ก็เป็นผลให้กินแล้วนะครับ อ่าผมก็เริ่มรู้แล้วว่าโอ้ ถ้าการที่เรา อ่าเอาไว้ ลูกดกเกินไปต้นเขาจะไม่ค่อยสูงก็จริงนะครับ ก็จริงๆนะครับ อ่าปีหน้าผมก็จะเก็บกินไปด้วยนะครับเก็บออกให้เขาเหลือ อ่า ผลสองผลสองลูกเนี่ยสามสี่ลูกนะ เราเก็บกินทยอยกินไปด้วยนะครับ <laughs> เราจะได้มาจะได้มีของกินไปด้วย ถ้าเราเอาไว้ให้เขาดกเขาดอกดอกเยอะนะ แต่เราไม่ต้องเอาไว้เยอะนะครับก็สงสารต้นเขานะต้นเขายังเล็ก หรือถ้าเราจะมีการบำรุงที่ดีแล้วก็เอาไว้เลยเราบำรุงเอาเลยนะครับใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปด้วยก็ได้นะครับ นะครับไปนั้นก็ได้นะครับ แต่ผมปีนี้ผมคิดว่าจะจะไม่เอาไว้เยอะหรอกนะครับ ครับปลูกปีแรกนะครับกล้วยได้กินก่อนนะครับ แล้วก็มะม่วงได้กินลำดับสองนะครับ แล้วก็ผมจะปลูก พวกพริกนะในต้นกล้วยก็ได้กินนะครับพริกมะเขือก็ได้กินนะครับ นะครับได้กิน น้อยนาเห็นปีนี้กำลังมีลูกนะครับน้อยนา กิมจูกิมจูตอนมานะครับตอนมาเขาให้มาเราปลูกไว้นะครับก็ได้กินเหมือนกันกิน ฝรั่งกิมจูนะครับ เพื่อนนะครับ ส่วนลิ้นฟ้าก็ได้กินแล้วครับลิ้นฟ้านะครับ ลิ้นฟ้าก็ได้กินนะครับ ต้นแคก็ได้กินขี้เหล็กก็ได้กินนะครับได้กินแล้วนะครับ ยังแต่สะเดาสะเดาที่ปลูกยังไม่มีดอกสักต้นเลยว่ากำลัง ก็เอามาเอามาตอนเล็กๆนะครับสะเดาก็มีนะครับสะเดาถวายนะครับก็ลองดู ว่าจะได้ผลประมาณไหนครับ คุยจะยืดยาวนะครับเพื่อนนะ ตรงไหนที่ว่างผมก็จะปลูก ผมจะปลูกฟักทองครับเพื่อนนี่ ก็มีผลนะครับ ฟักทอง มีเผือกนะครับ ฟักทอง ก็ปลูกไปนะครับ มันยังไม่มีเวลามาทำความสะอาดนะครับเราก็ ปลูกไปเถอะเพื่อนๆปลูกไปเลยนะครับ ยังไม่มีเวลาทำความสะอาดเราก็ปลูกไปเลยนะครับ ผมก็ปลูกแบบนี้แหละ ไม่ต้องซีเรียสนะครับเราปลูก เราไม่ได้รอผลผลิต ต้นไม้อย่างใดอย่างหนึ่งครับ อ่าไหนออกลูกไอ้ผลก่อนแล้วก็กินไปก่อนอย่างนี้นะฮะ ตรงไหนที่ยังไม่ ออกลูกก็อยู่งั้นนะครับ ตรงไหน ผลผลิตก่อนแล้วก็กินก่อนนะครับเพราะเราปลูกผสมผสานไง ถ้าเราจะปลูกอย่างเดียวนะครับเราก็ได้อย่างเดียวนะครับ นี่ผมปลูกทุกอย่างนะครับเกือบทุกอย่าง กล้วย ก็จะ ตัวนี้ ตัดตัวนั้นก็ยังขึ้นมาใหม่ตัดแบ่งเพื่อนกินนะครับเพื่อนบ้าน พี่น้องนะครับเอาไป ทำบุญมั่งแบบนี้นะครับ ครับนี่ผมมาอย่างนี้กล้วย อ่าก็มีอ่าวันนี้ไม่ได้ตัดกล้วยก็ได้ปีกล้วยไป ได้ปีกล้วยไป ปลีกล้วยครับ มะละกอ ก็ กินสุกนะเราไม่ทนเรา แล้วแต่เรานะครับเราจะกินแบบไหนกินสุกก็เอาไว้นานเขาสุก เก็บ ส่วนปลาก็ ยังยังหาวิธีการเอาปลาจากน้ำขึ้นมา กิน <laughs> ยังไม่รู้วิธีเดี๋ยวเราต้องเลี้ยงไว้ก่อนนะครับเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะนะครับ ก็เป็นแม่พันธุ์ก็ ปล่อยลงนาด้วยนะครับ นะครับ ก็มีทั้งปลา ครับเราทำอย่างนี้ครับ ก็ คิดว่าน่าจะ มีอยู่มีกินนะครับ อ่าดูครับ ไม่ได้สนใจเลยเลยให้แต่ปลูกไว้นะครับ เขาก็ออกมาเครือมาเองครับ นี่ ฟักทองนะครับ ฟักทองก็ ก็ปลูกไว้นะดูโตนะ นี่ฟักทองนะครับ พูดยาวยืดเลยนะครับ เพื่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปในบ้าน แม่นะครับ เอาข้าว ไปให้หมากับแมวนะครับเพื่อนๆนะก็จบประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับ